หนึ่งเลยนะคะจะเป็นคะแนนรสชาติค่ะสิบคะแนน สองจะเป็นคะแนนประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนค่ะที่อยู่ภายในงานนะคะ ณบ้านโบราณจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ เสร็จสิ้นพิธีการนะคะ เราจะมีการโดยกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม กองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และภาคเครือข่ายอีกหลาย
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ และก็ประสานความร่วมมือไปยังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งได้จัดอย่างต่อเนื่องนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ เก้า ซึ่งภายใต้กระแสซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่ทำให้งานสงกรานต์ในประเทศไทยกลายเป็นงานเทศกาลที่ได้มีชื่อเสียงระดับโลกเป็นที่ยอมรับจนกระทั่งองค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้งานสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของไทยเบฟที่เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์นี้จนกลายเป็นที่ยอมรับในระดับโลกนะครับ วิถีไทยจัดขึ้นภายใต้แนวความคิดเย็นฉ่ำชื่นใจนะครับ เพื่อเชิญเชิญชวนให้ท่องเที่ยวที่มา เมืองไทยได้มาร่วมฉลองปีใหม่ไทยอย่างเย็นฉ่ำชื่นเย็นฉ่ำด้วยน้ำมนต์เก้าวัด สักการะขอพรและสรงน้ำพระพุทธรูปจากวัดตามหลักทักษิณาเมืองทั้งเก้าและครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ
ยินดีที่จะร่วมมือ ในการจัดงาน ในทุกๆครั้งทุกๆปีอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย เทศกาลสงกรานต์เป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้ามา สัมผัสกับมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของประเทศไทย ได้อย่างมากนะครับปีนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุ ษยชาติ สำหรับงานเชียงใหม่ Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนอย่างบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน
สาม สอง หนึ่ง ให้กับท่านปวินนะคะ เป็นน้ำต้นเช่นเดียวกันค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะคะ อีกหนึ่งภาพนะคะ สื่อมวลชนได้ภาพครบ ด้านข้างเวทีรอก่อนนะคะ และรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมมะกายอนขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ รับเงินรางวัล สามพัน บาทนะคะ ได้ไปชิมไหมคะ การแต่ละท่านนะคะก็มาจากผู้ที่รับชมนั่นเอง